加熱に加熱を。すき焼きを。
อันนี้คือเครื่องสำอางที่ใช้ตอนเช้านะคะ อันนี้รถลอย ของฟังเขียวนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น รองพื้นเบส กันแดด ส่วนอันนี้ใช้ชิ้นหน้า สกินผิว สำหรับสาหร่ายวากาเมะนะคะ และสาหร่ายทุกชนิดนะคะ พี่โยจะให้เลือกซื้อเฉพาะ สาหร่ายที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ พี่โยให้เหตุผลว่าหลีกเลี่ยงการใช้สาหร่ายที่ผลิตจากประเทศอื่น เพราะว่าสาหร่ายนะคะ อาจจะไปดูดซับสารพิษหรือว่าสารเคมีที่อยู่ในทะเลของประเทศนั้นๆมาค่ะ
脱毛が意外と多い。髪の毛が
抜く？
抜けちゃう。
二人二人になった？
別組か。納豆とかもわからなくなる。
うん。
納豆の匂いがする。
納豆は。うん。
仕事に復活しようとしたんですけど、感染者の数も多いし、だからまだちょっと休んでます。前よりは全然楽になってるので、しようかなと思ってるんですけど、そんな簡単に治るもんではないと思います。
官で現在厚生労働省のクラスター対策班としても活動されている東北大学の小坂健教授に解説をして、
症状があるのか、ちょっと見ていきましょうか。
新型コロナウイルスの後遺症専門外来を設け感じている人がきゅうじゅうごパーセント、さらに気分の落ち込みですとか。
All Americans are
<laughs> お荷物です。
อ่ะไป
はい、ここお願いします。はい、ここに。これがお荷物です。ありがとうございました。
มาแล้วมาแล้ว
あ、来た。
เปลี่ยนไม่ได้หรอ
あれ。
เปลี่ยนกี่รอบเอาไม่ใส่มาให้อะนี่ไง
うん。やっぱこっちの色の方がいいね。
ก็ไม่ซื้ออันที่ไปลองไงมิเซโคโนอิโรมิเตะเขาว่าราคา
いや、
มาจากกุโม
ダークネビがだからどんぐらいの色かっていうのを買って後悔するよりいいじゃん。そうだな。なんかすげえ色も黒っぽいけど、ブラックじゃない。あ、ちょっとあれだ。あ、うん。ブラックネイビー。うん、そう。
全然青っぽくない。
ね、うん。これこそネイビーだよね。
こん。うん。オッケー、よかった。นี่แม่ทำข้าวผัดมาให้นะคะ ให้มาเมื่อวาน นี่เราก็จะอุ่นกินเลยขนมจีบนะคะ เดี๋ยวจะอุ่นคนญี่ปุ่นเขาจะกินกับโชยุเนาะ แต่ว่าโอ๊กอยากกินกับจิกโชนะคะ ไม่มีก็เลยใช้พอนซุแทนนะคะ เค็มๆเปรี้ยวๆเหมือนกัน แทนกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็อาหารวันนี้มีแต่แห้งๆนะคะ ก็เลยจะกินซุปไข่แบบสำเร็จรูปนะคะ คือเขาจะได้ฟรีซุปนะคะ กับน้ำซุปมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย เราก็แค่ใส่น้ำร้อน จืด ก็จะได้ซุปไข่เลย เรียกพี่โอมากินข้าวกันค่ะ ต้องไลน์เรียก ไม่ก็ตะโกนเรียกนะคะ อันนี้ชามจริงๆเป็น ชามข้าวเหมือนกันสีขาวกับสีดำนะคะ แต่ว่าอกทำหล่นแตก <laughs> ก็เลยเป็นชามไม่เหมือนกัน อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง ให้พี่โยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
状況によってさ、やっぱ変わるもんで。今年はコロナが
簡単に折れてしまいます。これがにまいさんまい重なってくると頑丈になってくるんですね。そういうのをね、あの素材でもやっていく。
日本刀を作ってるのかな。
結びついたものなんですね。その酸素さえ取ってあげれば鉄になるんです。
หมดแล้ว เอาเม็ดออกให้ด้วย อย่าซาชิ
種がね、メジロちゃん詰まっちゃってね。大変だからね。
プッて出すと思うよ。
お尻から？
お口から。
口から。
食べてピッ。違うピッ。
取れないよ。
หมดไหม
ねえなあねえなあ。
เมื่อวานเพิ่งให้ไป หมดเลย
これ、ここがあれか。あ、あれか。
ไหนดูส้ม อีน้ำไหล หมดเลย ยี่มีขี้ด้วย ยี่ กลางวัน ตอนนี้กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาล้างจานนะคะ ส่วนพี่โยก็ไปออฟฟิศแล้ว มันต้องเก็บข้าวนะคะ เพราะว่ามื้อเย็นนี้เรามี plan ที่ จะกินนาเบะ ข้าวใส่ตู้เย็นก่อน ตอนนี้นะคะก็ล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในครัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผ้าต่อค่ะ หลังจากกินข้าวกลางวันนะคะ ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆอะไรเสร็จแล้วก็ กลับไปที่ออฟฟิศต่อค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็จะกลับบ้านไปเตรียมอาหารเย็นก่อนนะคะ วันนี้เราก็หิ้ว ผักกาดขาวกับ ต้นหอมใหญ่ๆนะคะ ที่เก็บไว้ที่ออฟฟิศ เอาไปที่บ้าน เพราะว่ามันใส่ ตู้เย็นที่บ้านไม่ได้นะคะ วันหนึ่งก็เดินเข้าออก ประตูนี้หลายสิบครั้ง และตอนนี้นะคะก็กลับมาบ้านนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมทำนาเบะอีกสักพัก เดี๋ยวพี่โยก็คงตามมาช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนอกก่อน เสื้อตัวนี้ทำกับข้าวไม่ค่อยสะดวก มาแล้วนะคะ อยู่บ้านเวลาทำกับข้าวนะคะ ทำความสะอาดอะไรอย่างงี้ ถ้าหน้าหนาวก็จะใส่สีดำตัวนี้เพราะมันมอมมากนะคะ เผื่อแบบเลอะได้อะไรได้นะคะ ตัวอื่นก็จะเอาไปใส่ไว้ใส่ออกข้างนอกนะคะ นะคะ ในส่วนข้าวเย็นวันนี้นะคะ ก็เป็นนาเบะนั่นเอง เพราะว่า ผักเรามีเยอะมากนะคะ แล้วก็หน้าหนาวด้วยเนาะ ก็ควรจะกินอะไรที่มันทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ นี้เราซื้อแบบว่าซุปนาเบะมาเยอะมากๆนะ วันนี้เดี๋ยวจะกินเป็นอันนี้นะคะ ไก่โทริยาไส้นะคะ เป็นไก่กับผักนี่ พวกชอบมีปัญหากับการฉีกซองน้ำซุปนะคะ มันชอบกระเด็นเวลาฉีกนะคะ ก็จากนี้ตั้งใจว่าจะใช้กรรไกรตัดเอาละ ฉีกทีไรกระเด็นทุกทีเลยนะคะ จะใส่เนื้อไก่ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าไก่ พวกเนื้อสัตว์ในนาเบะนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรง ต้มนะคะ มันจะ เนื้อมันจะค่อนข้างแข็งนะคะ ก็เลยจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทำให้แบบว่ามันสุกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเปิดน้ำเดือดแล้วใส่ผักลงไปค่ะ ผักกาดขาวใหญ่มาก เราคือแบบเยอะ หัวไชเท้ายิ่งบางยิ่งดีนะคะ ก็เลยจะใช้ ที่สไลด์แบบนี้ อันนี้นะคะเราก็อัดทุกอย่างลงไปในนาเบะแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือชิราตากินะคะ หรือว่าคล้ายๆกับเส้นบุกนั่นเอง ส่วนพี่โยยังไม่ได้มานะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พี่โยน่าจะเครียดสุดนะคะ เพราะอยู่ในช่วงต้อง ส่งงบบริษัทนะคะ จะวุ่นวายกับเอกสารมาก โอเคเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เรียกพี่โยมากินข้าว
後ろダメだな。
เอา 取れない。
餅が取れないな。
แล้วนั่งดูหนังค่ะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
うん、สนุก。
สโคเปียนค่ะ
Worry about guilt later. Now seal that hole in the... Guys, the suitcases may come loose. Get the container up! Top
เป็นเวลาออกกำลังกาย ฮึบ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 頑張れシューシュー。เครื่องสำอางนะคะด้วยฟังเคลตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นเป็นขวด ปกติมันจะเป็นขวดสีฟ้าๆนะคะ แต่อันนี้เป็นขวดแบบ limited เฉยๆ พออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแช่โอฟุโรเนาะ คือจริงๆโอ๊คอาบน้ำพร้อมพี่โยนะคะ แต่ไม่ได้แบบลงอ่างด้วยกันสวีทวิทวิวอะไรแบบนั้นนะ เป็นแบบว่าพี่โยเขาก็อาบอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาแช่ก่อนนะคะ ตอนเขาแช่ก็อาบน้ำไปอะไรอย่างนี้เนาะ ประหยัดเวลานะคะ ไม่ต้องรอ ถ้าจะรอให้คนนึงแบบแช่จนเสร็จแล้วค่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบรอนานนะคะ ระหว่างแช่โอฟุโรเนาะก็แพ็คมาด้วยตัวนี้นะคะ ช่วยแค่ไหนไม่รู้ส่วนสีเขียวๆอันเนี้ยเป็นตัวของอะไรอะ บี บี อะไรสักอย่างหนึ่งอะเอามาจากไทยนะคะ เป็นสิว ก็เลยพอกไปด้วย ส่วนนี้นะคะ นิวยโคไซก็คือเป็นสารที่ใส่ลงในน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำมีวิตามินแร่ธาตุสารต่างๆที่คล้ายกับออนเซ็นนะคะ อาจจะแบบช่วยให้ผิวสวย ช่วยให้หายปวดไหล่ปวดหลังหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อืม แต่ว่าเราก็ใส่จนชินแล้วนะคะ ก็ใส่มันมีหลายแบบมากนะคะ จริงๆชอบแบบกลิ่นอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าสีมันกลายเป็นแบบสีม่วงสีเหลือง ซึ่งไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่อยากให้อ่างมันกลายเป็นสีสีนะคะ ก็เลยเลือกอันนี้มานะคะ เป็นสีน้ำนม แล้วก็ช่วยเรื่องผิว อันนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือสกินแคร์ที่ใช้ตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้ตอนแรกใช้ลองใช้ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เป็น skin peel นะคะ ตอนแรกก็คือจะเช็ดเช็ดอันนี้ก่อนเพราะว่าหน้าเป็นสิวง่ายนะคะ กลิ่นมันเหมือนคาลาไมน์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าสะอาดมากค่ะ แล้วก็ทาตัวนี้พอทาอันนี้แล้วมันต้องทิ้งไว้สามนาทีเนาะ แล้วก็ต่อด้วยเซตโดโมโคนลิงโคนะคะ อันนี้เป็น รุ่นเก่าเนาะ ตอนนี้เขา รีเนวอะไรนะ เขาออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้ใช้ต่อ อันนี้ใช้เป็นชุดที่สองครึ่งนะคะ ใช้เป็นแบบว่า half set แล้วก็เซตใหญ่หนึ่งเซต อันนี้เป็นเซตที่สอง ใช้ดีนะ แต่ว่าแพงมาก สำหรับ ความคิดส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่ามันแพงก็เลยว่าจะเปลี่ยนนะคะ หลังจากหมดเซตนี้แล้ว แล้วก็นะคะ หลังจากที่ทาตัว skin peel ตัวนี้นะคะ มันต้องทิ้งไว้สามนาทีนะคะ ก่อนที่จะทาสกินแคร์ตัวอื่นๆนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไดร์ผมนะคะ อันนี้ไดร์ผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านไปแล้วสามนาที ปกติเวลาทาครีมเราก็จะโทรหาแม่นะคะ ก่อนโทรก็จะเช็คกล้องก่อนเนาะ นี่เห็นน้องแมวนอนอยู่ น้องแมวนอนเห็นปะคะ <laughs> มีโดนแม่ แม่เทนะคะ แม่บอกแม่จะดูหนัง วันนี้แม่ยังไม่น่าจะดูหนัง โทรหาแม่ก่อน ก็จะคุยกับแม่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ทาครีมไปด้วย
ว่ายังไงจ๊ะ
ฮัลโหล ไปไหนมา
วันนี้เหรอครับ
ไม่ใช่
ไปล้างไส้มา
ทำอะไร ไปล้างไส้เลยเหรอ
อ๋อกลับมาก็ กลับมาก็
ไม่ใช่ เมื่อกี้โทรไปไม่รับอ่ะ
เอาละ
ก็เช็ดห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็ยังคุยคนเดียวอยู่ในโทรศัพท์ ก็ขึ้นข้างบนแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะลองไปกิน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ